คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ขอดูหัวข้อแป๊บหนึ่ง ล้วงความรู้สึกกลัว ในใจเขาลึกๆที่มีเกี่ยวกับเรื่องของเรา อาเป็นยังไงบ้าง มาดูความรู้สึกเขาที่มีกับคุณตอนนี้กันเนาะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ บางคนอาจจะเป็นอิสระจากกันไปแล้วหรือเปล่า เคยอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ตอนเนี้ยต่างคนไปใช้ชีวิตของตัวเองละนะคะ แล้วตอนนี้คุณดูแบบดูมีความสุขมากๆนะ คุณดูเป็นตัวของตัวเอง คุณดูใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระ จนเหมือนแบบไม่ได้แยแสหรือไม่ได้แคร์เขาแล้วด้วยซ้ำ บางคนคุณอาจจะแบบเหมือน in open relationship เหมือนกันนะ แบบพร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามา โดยที่ไม่ได้แบบว่ายึดติดกับการรอคอยเขา แต่ก่อนคุณอาจจะวิ่งตามเขานะคะ ตอนนี้คุณแบบ อืม คือถ้าจบก็คือจบ ฉันไป ฉันไปใช้ชีวิตของฉัน หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้แบบห่างกันเนาะ แต่ว่าช่วงนี้คุณดูแบบเป็นตัวของตัวเองค่อนข้าง ไปไหนมาไหนทำอะไรแบบไม่บอกไม่กล่าวหรือแบบไม่ได้ไปยึดติดกับเขาเหมือนแต่ก่อนด้วยก็เป็นได้นะคะ ซึ่งเขาคนนั้นนะคะเขาอาจจะเคยเป็นคนที่รักอิสระมากๆ จนบางทีเอาแต่ใจตัวเองใช้ชีวิตเป็นของตัวเองจนบางทีทำให้คุณแบบเหนื่อยเหนื่อยใจ ตอนนี้คุณกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองบ้างโดยที่แบบไม่ได้แยแสว่าเขาจะอยู่หรือไปด้วยซ้ำเนาะนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ถ้าไม่ได้สื่อสารนะคะ เออ ตอนเนี้ยเขาอยากพูดอยากคุย อยากสื่อสารกับคุณ ประมาณ ประมาณแบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะด้วยนะ ถ้าเกิดห่างกันไปแล้วเนี่ยแบบเป็นความสัมพันธ์ที่จบเนี่ย คือมีการแอบมองว่าคุณน่ะไปดีลกับใครไปติดต่อสื่อสารกับใคร มีใครมากดไลค์กดเลิฟกดคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆของคุณหรือเปล่านะคะ หรือสองยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่อาจจะมีแบบ ช่วงเวลาที่อาจจะไม่ราบรื่นบ้าง สะดุดบ้างอะไรก็ตามแต่นะคะ คือเขาก็ เขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เราสองคนคุยกันน้อยลงเนาะนะคะ อาจจะแบบอยากจะคุยกันมากขึ้น หรือเขาอาจจะมีเรื่องในใจอะไรบางอย่างที่อยากจะคุยกับคุณ หรือคุณนั่นแหละดูเหมือน เหมือนมีเรื่องอะไรในใจที่ไม่ยอมคุยกับเขา เขาอาจจะเฝ้ามองคุณอยู่แล้วก็อยากจะคุยกับคุณนะคะ หรืออยากให้เราสองคนน่ะกลับมาคุยกันดีๆด้วยก็เป็นได้ แต่เหมือนกลัวอะค่ะ ไม่ว่าจะเคสที่ห่างไปแล้วหรือเคสที่ยังอยู่ กลัว กลัวอะไร ข้อแรก หนึ่ง เคสที่ห่างกันเนี่ยที่แบบว่าตอนนี้ต่างฝ่ายไปใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ วันก่อน วันวานเขาอาจจะไม่น่ารักกับคุณ แล้วเขาก็กลัวเหมือนกันว่า ถ้ากลับมาคุยกับคุณเนี่ย คุณ คุณจะว่าอะไรเขาไหม คุณจะพูดให้เขารู้สึกเสียใจหรือเปล่าในสิ่งที่เขาเคยทำให้ไม่น่ารักกับคุณนะคะ หรือกลัว หรือสะท้อนใจในความไม่น่ารักของตัวเองที่เคยทำให้กับคุณ สอง นะคะ ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ อาจจะกลัวเช่นแบบว่า รู้ว่าตัวเองไม่น่ารัก ทีนี้พอแบบมันอยู่ในโหมดเคลียร์ มันจะต้องมีการพูดบางจุดแหละที่เขา ซึ่งเขากลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองมีมุมแบบ แบบนี้ด้วยเหรอ มุมที่ไม่น่ารักกับคุณด้วย ก็เป็นได้ แต่ใดๆก็ตามเขาก็กลัวนะ กลัวที่แบบจะสูญเสียคุณไป กลัวที่จะไม่มีคุณแล้วในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเคสใดก็ตามแต่ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อยากเคลียร์ค่ะ เออ นะคะ ถ้ามีเรื่องค้างใจกันไม่ว่าจะยังอยู่หรือจบ อยากคุยอยากเคลียร์อยากไกล่เกลี่ยประนีประนอมปรองดองใดๆก็ตามแต่นะคะ บางคนเลิกกันไปห่างกันไปแบบงงๆดื้อๆเงียบแบบมีอะไรที่มันค้างใจยังไม่ได้เคลียร์ เขาก็อยากจะเคลียร์กับคุณนะนะคะ บางทีคุณอาจจะอยากเคลียร์กับเขา อาจจะเคยอยากเคลียร์กับเขาแต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้คุณแบบ เออ ไม่เคลียร์ ชีวิตไม่ต้องเคลียร์ทุกเรื่องก็ได้ ฉันไปใช้ชีวิต คุณอาจจะเคยอยากเคลียร์กับเขานะ เคสที่ห่างกันไป แต่ตอนนี้คุณแบบ อืม ไม่เคลียร์ก็ไม่ต้องเคลียร์ ชีวิตไม่ต้องเคลียร์ทุกเรื่อง บางเรื่องไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน แต่เหมือนเขาอยากเคลียร์กับคุณนะ สอง ไม่งั้นก็คือไม่ได้เจอหน้า อยากเห็นหน้าคุณใกล้ๆชัดๆ ตัวเป็นๆแบบใสกระจ่างเลย ช่วงนี้คุณหน้าใสด้วยนะ ดูสว่างเชียว ไปทำอะไรมา บางทีเขาก็สงสัยเหมือนกันนะคะ อืม มองว่านะคะ ไม่ว่าจะยังอยู่ในความสัมพันธ์หรือห่างไปแล้ว มีคำว่ารักอยู่ในนี้ค่ะ หนึ่ง อยู่ในความสัมพันธ์แต่อาจจะมี มีบางจุดเนาะที่แบบ โอเค อาจจะสะดุดบ้าง ไม่ราบรื่นบ้างตามประสาคู่รักอะค่ะ คุณอาจจะเคยสงสัยว่าเขายังรักคุณไหม เขายังรักคุณ สอง เลิกกัน จบกัน ห่างกัน มองว่ายังมีความคิดถึง ยังมีความห่วงใย ยังมีความรักนะคะ มีความปรารถนาให้อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามแต่ และอาจจะยังสงสัยด้วยว่า อาจมีความสงสัยด้วยแหละว่า คุณมีคนรักใหม่เข้ามาแล้วหรือยังด้วยนะคะ อืม อยากเจอหน้านะ อยากจะมาใช้เวลาใกล้ๆนะคะ คิดถึงก็มา มีทั้งความรัก ความคิดถึง ช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกที่นึกถึงวันวานบ่อยๆค่ะ วันที่คุณกับเขาเคยน่ารักกัน วันที่คุณกับเขาเคยมีเวลาดีๆร่วมกัน หรือวันแรกที่เราสองคนได้เจอกันนะคะ อืม เขาอยากเดินทางอะค่ะ มาพบมาเจอหน้าคุณ เขาอยากรู้เหมือนกันนะ ตอนนี้คุณเองอะยังอยากพบยังอยากเจอหน้าเขาอยู่ไหมนะคะ เขาพยายาม move เหมือนกันนะ แบบพย คนที่ห่างไปน่ะ คนที่เลิกกันไป เขาพยายามที่จะเคลื่อนตัวไปข้างหน้า พยายามที่จะ move on แต่เหมือน move ไม่ได้อะค่ะ แล้วก็อยากจะเดินทางกลับมาเจอหน้าคุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะนิ่งๆใส่เนาะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าไม่ ไม่ไหวแล้ว นิ่งไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่าง หรือสองตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณนิ่ง นิ่งเกินไป นิ่งจนเขารู้สึกกลัวใจว่าคุณจะ ในใจของคุณเนี่ยยังคงมีเขาอยู่หรือเปล่านะคะ อะ แล้วมาล้วงความรู้สึกกลัวในใจเขาลึกๆที่มีเกี่ยวกับเรื่องของเราเป็นยังไงบ้าง เขากลัวคุณโกรธค่ะ คุณเกรี้ยวกราด เขากลัวที่จะรับแรงโกรธเกรี้ยวกราดของคุณไม่ไหวนะคะ คือ คือคุณ คุณอยู่สงบเกินน่ะ แต่ในคำว่าสงบมันน่ากลัว ไม่รู้ว่ามีพายุอะไรที่แบบ ที่ ที่แบบ รอที่จะแสดงออกมาหรือเปล่า เขากลัวนะ เออ คือปกติคุณอาจจะไม่ใช่คนที่โกรธเกรี้ยวกราดอะไร คุณอาจจะนิ่งแบบนิ่งไปสักพัก นิ่งแบบพักใหญ่ๆ แต่ตอนนี้เขารู้สึก เหมือน เหมือนบรรยากาศมันอึมครึมอะค่ะ นะคะ แล้วอะไร เวลาที่คุณโกรธเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมี มันจะมีปฏิกิริยาหรือการคุยอะไรบ้างที่แบบ ที่จะต้องทำให้แบบไม่ดีต่อใจเสียอกเสียใจ หรือการที่อาจจะต้องไปจี้หรือไป point ในจุดที่เขาไม่น่ารักกับคุณ ซึ่งเขาก็ไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองอะไม่น่ารักแบบนั้นนะคะ เออ กลัวว่าคุณโกรธจนไม่ยอมให้อภัยอะค่ะ นะคะ กลัวจริงๆมันมีคำว่ามืด จินตนาการกว้างไกลมาก เช่น ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วคุณ คุณต่อว่าเขาล่ะ คุณโกรธเขาล่ะ คุณปฏิเสธเขาล่ะ คุณไม่เอาเขาแล้วล่ะ หรือกลัวแม้กระทั่งคุณอาจจะแบบไม่คิดจะเดินร่วมทางไปกับเขาแล้วนะคะ ไม่ได้คิดแบบว่าจุดหมายปลายทางวันข้างหน้าที่แสงสว่างสดใสของคุณเนี่ยจะเป็นเขานะคะ เขาก็ยิ่งกลัว กลัวที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆนะคะ เพราะเขาอาจจะเคยทำอะไรไว้ไม่น่ารักกับคุณนะคะ อยากจะเสี่ยงนะ แต่กลัวจะเสี่ยงเดียว ดีไหม เนี่ยค่ะ คือคุณน่ะอาจจะเคยทำอะไรไว้กับเขาดีๆมากๆนะคะ และเขาก็ไม่น่ารักอะเนาะ ทีเนี้ยความดีของคุณน่ะ ความงดงามของคุณที่เขาไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นน่ะนะคะ จนมารู้ตัวว่าตัวเองไม่น่ารักนะ มันก็เลยก่อให้เกิดเป็นความกลัว อยากจะเข้ามาแต่ก็ไม่กล้าค่ะนะคะ เออ คุณจะให้โอกาสเขาไหม แล้วถ้าคุณไม่ให้ คุณขับไล่ไสส่งเขา คุณมีคนอื่นไปล่ะ มันจะคุ้มพอไหมที่เขาจะเสี่ยงกลับเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้ากลัวขนาดนั้นก็ไม่ต้องมาค่ะ เออ เนี่ย บางทีอะใจหนึ่งก็อยากจะเดินกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่นะ แต่อารมณ์เด็กไง มีคำว่าไม่เสถียรนะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึก insecure ไม่กล้าเผชิญหน้า แล้วก็มีความขี้ขลาดอยู่ในนี้ด้วยอะค่ะ นะคะ ล้วงความรู้สึกกลัวในใจเขาลึกๆที่มีเกี่ยวกับเรื่องของเรา แต่เขาอะนะ บอกไว้ก่อนนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีด้านที่ไม่น่ารัก แต่เป็นมุมเขาก็แบบดื้อด้าน เกินกว่าจะยอมรับว่าตัวเองมีมุมไม่น่ารักจริงๆ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะไปแบบกระทบความอัตตาตัวตนของเขา อีโก้ของเขาแบบ ใครบอกว่าฉันเป็นอย่างนั้น ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อย คือกลัวที่จะไปเห็นด้านไม่น่ารักของตัวเอง ดื้อ ไม่ยอมรับ ไม่อยากรับว่าตัวเองเป็นคนอย่างนี้จริงๆหรอ มันก็เลยกลัวการเผชิญหน้าไงคะ อืม แต่ความดื้อด้านต่างๆนั้น เขาก็กลัวเหมือนกันค่ะว่า เออ คุณจะอยู่แบบตามลำพังหรืออยู่แบบสวยๆ เลิศๆ เชิดๆ แบบไม่มีเขาได้อย่างสบายใจ เขาจะมาก็ช่างไม่มาก็ช่าง มีเธอก็เหมือนไม่มีฉันไม่เอาก็ได้ เขากลัวที่จะแบบว่า คุณไม่ต้อนรับเขาเข้ามาในชีวิต คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคงแข็งแรงนะคะ สวยๆ หล่อๆ โดยที่ไม่ได้แบบว่า โดยที่ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีใครด้วยซ้ำนะ นะคะ เออ อารมณ์แบบว่า ถ้าให้ฉันกลับไปมีเธออีกครั้งเนี่ย สู้ไม่มีดีกว่า เขากลัวจะแบบ จะเห็น จะ จะต้องมาเจอความรู้สึกแบบนี้ค่ะ แต่บาง บางคนคุณก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะ อยู่คนเดียวก็ได้ ถ้ามีแบบ ถ้าเขากลับมาแบบเหมือนแบบเดิมใช่ไหมคะ อีกนัยหนึ่งเขาก็กลัวค่ะ นะคะ ที่เขาจะต้องสูญเสียคุณไปแล้วเขาจะต้องหงอยเหงาอยู่ตามลำพังนะคะ เขากลัวว่าคุณจะไม่ยอมปรับความเข้าใจกับเขาค่ะ นะคะ อืม กลัวมากๆ แล้วก็กลัวว่าคุณจะไม่เห็นคุณค่าเขาอีกต่อไปละนะคะ หรือกลัวแม้กระทั่งคุณน่ะไปเห็นค่าของสิ่งอื่น คนอื่น หรือแม้กระทั่งการที่คุณเห็นคุณค่าตัวเองมากจน มองว่าเขาไม่มีค่ากับคุณแล้วในชีวิตนี้นะคะ เขากลัวว่าคุณน่ะจะเย็นชากับเขามากๆ แล้วก็ไม่ ไม่ยอมรับเขาอีกต่อไปละนะคะ เลือกที่จะปฏิเสธเขา กลัวว่าคุณน่ะ ตอนเนี้ยฉันใช้ชีวิตของฉันได้ ต่อให้ฉันผ่านอุปสรรคต่างๆนานา ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันได้ อย่างงดงามนะคะ เขาก็กลัว กลัวอะไร ก็ด้วย ด้วยความที่คุณใช้ชีวิตของคุณได้นะคะ คุณจะเอาเขาทำไมล่ะ เขาก็กลัวว่าการที่คุณไม่เห็นค่าไม่ต้องการเขาสิ จะ จะเอาเขาเข้ามาทำไมในชีวิตนะคะ เขากลัวว่าคุณจะเดินทาง move on ไปจากเขาจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่ยอมรับเขากลับเข้ามาร่วมทางกันอีกครั้ง และเขาก็กลัวว่าคุณไม่เห็นความสำคัญของเขาแล้ว ไปเห็นความสำคัญของสิ่งอื่นหรือคนอื่นแทนที่เขาแล้วด้วย ก็เป็นได้นะคะ เอาแล้วมาดูค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง I do everything to numb the pain of losing you จริงๆเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกันนะ เขาอาจจะพยายามทำอะไรหลายๆอย่าง เพื่อกลบความกลัวที่จะสูญเสียคุณ บางคนก็บ้างานไปเลย บางคนก็ดื่ม เพื่อลืมเธอหรือเปล่า You have no idea how hard it was to let you go. เธอคงไม่รู้สินะ ว่ามันยากแค่ไหนที่จะต้องปล่อยให้เธอออกไปจากชีวิตฉันนะคะ เขายังไม่พร้อมสูญเสียคุณไปหรือปล่อยคุณไปค่ะ I'm thinking about how I should apologize to you. กำลังคิดอยู่ว่าจะขอโทษคุณอย่างไรดีนะคะ I wanna share my life with you. อยากจะมีช่วงเวลาดีๆ หรือแบบอยากมีเรื่องนะคะ แบ่งปันอะไรหลายๆอย่างให้คุณได้รับรู้อัปเดตชีวิตช่วงนี้เนาะ Hooked, line and sinker. I pretend to not care but I'm obsessed with you. ส่องบ่อยหนักมากทุกๆช่องทาง อาจจะไม่ใช่แค่สตอรี่ อาจจะเป็นโพสต์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ It's too hard to keep pretending. มัน มันยากเหมือนกันเนาะที่ต้องแบบ อืม เสแสร้งเหมือนจะแบบไม่สนใจคุณอีกต่อไปแล้วอะ พยายามเหมือนกันค่ะ พยายามที่จะผลักไส แต่มันแบบเสแสร้งไม่ไหวแล้ว If you just believe, just believe, just believe in me. แค่คุณจะเชื่อใจเขาอีกครั้งได้ไหมอะ บางคนเขาทำให้คุณไม่เชื่อใจไว้ใจเขาแล้วใช่ไหม Tonight I see you in my dreams. คืนนี้เขาจะคิดถึงคุณ จะฝันถึงคุณนะคะ อาจจะคิดถึงกลางคืนนี้ยิ่งคิดถึงเนาะ Without you in my life, my world goes dark. เขาบอกว่าเมื่อปราศจากคุณในชีวิตน่ะ โลกของเขามันมืดมิดมืดมนนะคะ คุณอาจจะเป็นกำลังใจเป็นแสงสว่างให้กับเขาเสมอมา I can't tell you I love you. อยากจะเอ่ยแต่ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ ไม่รู้อะไร กลัวว่าคุณจะไม่ยอมรับ หรือพูดไปแล้ว ก็อาจจะไม่สามารถทำอะไรเพื่อพิสูจน์คำว่ารักได้ ไม่รู้ว่าทำไมพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดค่ะ ปิดปากไปเสีย <laughs> I know we always connect. I can feel your voice around me even we apart. ประมาณว่าตัวไกลใจใกล้อะค่ะ อืม เขารู้สึกว่าเราสองคนผูกพันหรือเชื่อมโยงกันอยู่เสมอ สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของคุณที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขานะคะ แม้จะห่างเนาะ ตัวไกลใจใกล้นั่นแหละค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ I always think of our old days เขาบอกว่าเขาคิดถึงวันเก่าๆที่คุณกับเขาเนี่ยค่ะ เคยมีร่วมกันมามากๆเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้ตามพิกัดที่แปะไว้ให้นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ